ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านสักทีเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเฮ้ย ว่าแต่พี่สาวจะทำอะไรอยู่นะนั่นสิเธอเดินไม่ได้นี่นะเอ๊ะเดเดี๋ยวนะ พี่สาวเดินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่สาวจะไปไหนได้ล่ะตรงนี้ก็ไม่มีอย่าบอกนะว่ามีคนขึ้นมาที่นี่แล้วลักพาตัวพี่สาวไปแต่แบบนั้นมันจะเป็นไปได้เหรอพี่สาวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะถ้าหากว่ามันเป็นความจริงแล้วก็ พี่สาวก็โดนลักพาตัวชิชิบชิบหายแล้วโว้ยพี่วันนี้พี่สาวก็หายไปจะทำยังไงดีล่ะฟะเนี่ย อืม อาหารก็ยังกินไม่หมดแถมเหมือนว่าแถวนี้จะมีพี่สาวไหมนะหรือว่าพี่สาวจะเดินได้แล้วเป็นไปไม่ได้เออแล้วพี่สาวอยู่ที่ไหนอ่ะ หืมอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องแต่งตัวก็ไม่มีแล้วพี่สาวจะไปไหนได้ในตู้เสื้อผ้าก็น่าจะไม่ใช่ หุยที่ไหนกันเนี่ยหืม ห้องนอนหรือเปล่าเอ๋พี่สาวก็ไม่ได้มานอนนี่นาแล้วตอนนี้พี่ไปไหนแล้วเฮ้ยนี่ฉันกังวลอะไรอยู่ เฮ้ยแต่ว่าพี่สาวคะคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย พี่ถ้าพี่ยังไม่กลับมาอีกหนูน่าจะโกรธแล้วนะ ทำไมพี่หายไปแบบนี้นะครับเออเออพี่ขอร้องละกลับมาที่บ้านเถอะนะผมยอมแต่งตัวเป็นผู้หญิงตลอดไป เอ๊ะได้ยินเสียงพึมพำอะไรนะ กลับมาที่บ้านแล้วต้องเสียใจว่าขาหักต่อแล้วล่ะ ฮึบ เออว่าแต่ได้ยินเสียงน้องของตัวเองร้องไห้เลย เอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะหรือว่าผู้ชายคนนั้นจะทำไม่ดีหรือเปล่า ควรรีบไปหาเลยดีกว่า แต่ว่าหรือว่าจะกลับมาที่บ้านจริงๆแล้วฉันจะอธิบายกับน้องยังไงล่ะฟะเนี่ย เออพี่อยู่ที่ไหนอ่ะเออเออผมยอมแต่งตัวเป็นผู้หญิงต่อไปก็ได้ขอร้องแล้วกลับมาเถอะเออ เดี๋ยวนะฉันรู้สึกเหมือนมีเสียงใครเดินมาเลยเดี๋ยว อ้าวเป็นยังไงล่ะเมื่อกี้บอกว่าไงนะอุ้ยนี่พี่ พี่น่ะหายไปไหนมา เออเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนว่าจะโดนด่าเลยแฮะ พี่ เอ๊ะน้องเป็นอะไรหรอจ๊ะทำไมทำสีหน้าบูดบึ้งแบบนั้นดูสิพี่น่ะเอาไม้ค้ำมาแล้วก็ยืนได้แล้วนะ เอ้ย เอ๊ะทำไมทำเสียงแบบนั้นล่ะจ๊ะ เออพี่น่ะไม่ได้บอกหนูพี่กล้าดียังไงที่หนีออกจากบ้านแบบนี้พี่ไปไหนมาอีกอย่างทำไมถึงไม่บอกผมเลยอ้าวหนูไม่ใช่ว่าเอาโทรศัพท์ไปด้วยหรอกเหรอ เอาโทรศัพท์ไปลงไปด้วยอะไรผมยังไม่มีด้วยซ้ำ เอ๊ะ โทษทีจ้าครั้งหน้าถ้าหากพี่หายดีแล้วพี่จะหาเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้แล้วกันนะอุ๊ยเออ เอ้ย พี่ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น เออนี่ ยังไงซะพี่ก็ขอโทษนะพี่น่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะออกไปข้างนอกแต่ว่าหมอน่ะตามพี่พี่ก็เลยต้องไป ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกน้องก่อน ตอนนี้ก็หายงอนหรือยังจ๊ะ เอ้ยยังไงก็ไม่หายงอย แต่ว่าพี่เดินได้แล้ว ถ้างั้นผมก็ไปอาบน้ำนะ อืมจะว่าไป มันก็แปลกจริงๆแหละทำไมพี่ต้องออกไปคนเดียวด้วย เขียนจดหมายไว้ก็ไม่ได้เลยเหรอรีบอาบน้ำก่อนแล้วกัน ฮ่า จะว่าไปแล้ว ถ้าพี่สาวเดินได้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแฮะ แต่อุบัติเหตุรถชนมันก็หนักจริงๆแถมอยู่ในโคม่าตั้งหนึ่งเดือนด้วย ช่วงนั้นฉันก็ไม่ค่อยได้ไปหาเลย อืม ฉันเคยได้ยินว่า พี่สาวน่าจะอีกหลายเดือนหรือไม่ก็อีกหลายปีกว่าจะเดินได้ไม่ใช่หรอ ช่างเถอะ ถ้าหากพี่สาวดีขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทำไมพวกผู้หญิงเนี่ยชอบมีแชมพูเยอะชะมัดเลยอ่ะ โอ้ยมันตัวไหนวะเนี่ยหรือว่าตัวนี้เนาะแชมพูไม่สิอ๋ออยู่นี่เองหาตั้งนานที่แท้ก็บังไว้ รีบอาบน้ำก่อนดีกว่า อืมแต่ก็หยุดคิดมากไม่ได้เลย ทำไมพี่สาวจะต้องโกหกฉันด้วยนะ ทั้งที่พี่สาวเดินได้แล้วหรือว่าจะเพิ่งเดินได้วันนี้กัน ช่างเถอะฉันก็ไม่อยากที่จะบังคับพี่ ควรที่จะปล่อยให้พี่ พี่ครับอะไรหรือเปล่าอะไรจ้ะแต่ว่าพี่ถามหน่อยได้ไหมอะไรหรอครับ เออไปเดทกับเขาเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะเอ้ยพี่ยังจะมาถามเรื่องนี้อีกเหรอ เออก็ใช่ไง แต่ว่าหยุดร้องไห้ได้แล้วใช่ไหม อืมน้ำตายังคลอเป้าอยู่เลย นี่ไม่เอานะยังไงซะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่อย่างน้อยเธอก็ได้มีเพื่อนด้วยเพื่อนเหรอพี่ตอนนี้ผมรู้สึกอยากจะด่าพี่สุดๆเลย โถไม่เอานะ ยังไงซะพวกเราเป็นพี่น้องกันหน้าตาก็เหมือนกันจะอะไรนักหนาตอนนี้ก็ได้เซ็ตน้ำตาแล้วก็ไปนอนได้แล้วนะ เอ้ยรู้สึกหงุดหงิดชะมัดแต่ก็เถียงพี่ไม่ได้ จะว่าไปแล้วพี่พี่เอาไม่เข้ามาจากไหนอะอ๋ออ๋อเออคือว่ามีคนหมอมาที่บ้านตอนกลางวันแล้วก็เอามาให้พี่นะ นี่น้องๆกินกินแล้วเข้าเออเราต้องรีบไปนอนแล้วนะ ทำไมพี่เนี่ยชอบพูดอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเชะช่างเถอะ ตอนนี้อะพอใจหรือยังเออเข้าใจแล้วจ้ะ แล้วทำไมพี่ไม่กินอาหารล่ะตอนพี่ออกไปข้างนอกพี่ซื้อของแล้วนะ งั้นหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปนอนได้แล้วครับพี่ เออเดี๋ยวสิพี่ยังบอกไม่จบเลยนะ บอกอะไรหรอครับ เอ้ยที่พี่ลืมเมียนเครื่องสำอางเหรอเนี่ย เออจะว่าไปหนูไปเดทเป็นยังไงบ้างหรอ เออผมรู้สึกเหมือนลืมปิดเตาแก๊สเลยแฮะ เฮ้ยปิดแล้วนี่หว่า เฮ้ยคิดมากไปเอง ไปเถอะพี่เราต้องรีบกลับไปนอนแล้ว ค่ะ แต่ว่าเสื้อผ้าผู้หญิงเป็นยังไงบ้าง ใส่แล้วโคตรอึดอัดเลยอะพี่ ผมไม่อยากจะใส่มันอีกแล้ว จริงเหรอจ๊ะ แต่เมื่อกี้อย่าเพิ่งจะพูดไปเองนะ ว่าถ้าพี่กลับมาจะยอมใส่เสื้อผ้าผู้หญิงตลอดไปเลย ผมไม่ได้พูด พี่นะอย่ามาใส่ร้ายผมนะ ชิรีบเอาน้ำไปเช็ดตัวให้พี่หลับดีกว่า อืมเอาผ้าสีชมพูนี่แหละ เป็นผ้าที่พี่ชอบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ วันพรุ่งนี้เหมือนจะเป็นวันที่ฉันต้องไปกินข้าวบ้านเขาหรือเปล่า อุ๊ยฉันอะไม่เคยไปกินข้าวบ้านใครมาก่อนเลย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะทำไมทำสีหน้าเครียดๆล่ะ ไม่มีอะไรครับพี่รีบหลับได้แล้ว เข้าใจแล้วจ้า ฉันควรจะทำยังไงดี ถ้าหากว่าฉันทำตัวผิดพิรุธแล้วก็แย่แน่ แต่ฉันอยากรู้จริงๆเลยแฮะว่าบ้านของเขาจะเป็นยังไงนะ อืม หน้าตาก็ดูดีนะ ไม่แปลกใจที่พี่สาวฉันจะชอบ แต่เรื่องนั้นเอาไว้คิดวันพรุ่งนี้แล้วกัน นอนก่อนดีกว่า น่าจะตอนเย็นละมั้งกว่าฉันจะได้ไป ตอนนี้ก็หลับให้สบาย แล้วก็อ๋ออ๋ออ้าวเจ้าเด็กนี่หลับแล้วเหรอเนี่ย หลับแล้วจริงๆ ฉันก็หลับด้วยดีกว่า ฮ่า ไม่ได้นอนแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ อ่าอ่าอ่า